สวัสดีจ้ามื้อนี้เพ่นไก่น้อยค่ะ เข้าโคกเข้าป่าคือเก่าจ้า ดอกแรกแหกหมานของเฮาบางแน่บักเหลี่ยม บักเหลี่ยมหลายหลายเพิ่นว่าสิเก็บเอาไก่น้อยไปพากินอยู่ ดอกแรกแหกหมานจ้านี่ บางแน่เห็ดอันนั้นสาหร่ายเห็นบ่เต็ม เคลื่อนเห็ดเนี่ยไก่น้อย มันกินได้อยู่เด้นั่น มันจ้าเห็ดสาหร่าย หลายหลายกินได้อยู่เด้ได้ยินเขาเจ้าว่ากินได้เนาะแต่ว่าเพิ่นก็บ่มั่นใจดอกว่า
โอ้อืม
มีแต่ไข่ใหญ่ๆเลย เห็ดหำฟ้านจ้ะ
อืม
พุ่น
คุณ
พุ่นไข่ เต็มเลย
หนึ่งสองสาม
พี่ตัวหนาอีกหน่อยพุ่น
ไป มันนะ
อืม นี่ นี่น้อยหนึ่งนี่น้อยหนึ่ง
อืม
ไข่หนึ่งเอิ่นหน่วยเป็นไข่เป็ดเอารถข่อยก็ได้
ไป
นั่นเด้เราปวกปวกกัดมือเด้อ พูนไข่หนึ่ง
ใช่
พูน เออปวกกัดมือ
คุณ
ปวกกัดมือ <laughs> เบิ่งในปวกกัดมือ
มาขั้นแก่เด้นี่พอดีพอดี
บ่ ฝนมันตกชุกเห็ดอันนี้มันก็จะออก
มันเกิดอยู่อ่าวนี่เหรอวะท่าน
ต้องเบิ่งอยู่ไต่ๆนั่นเด้อ พี่ดอกหนึ่งเด้อหน่อย
ไป
พี่พี่ พี่ในในพี่อยู่ในป่าพี่เลย ดอกงามอยู่ ดอกกำลังพ่อ ปิ่งพ่อปนแสบๆนี่นะจ้าเป็นเป็นเห็ดหำฟ้านเนาะเห็ดเหลืองเห็ดไข่เหลือง
ใช่
น่ะเด้เฉพาะนี่เห็นบ่ เออ มันจะเป็นใส่เบิ่งเห็ดอันนี้ เห็ดลิ้นจืองามงามงาม เพิ่นน่ะ กินได้บ่เนาะคันกินได้คือสิดีเนาะ ดอก แก่บ่พอได้บ่
แกบ่บ่พอดี
แก่บ่ บ่ปานใดแม่นบ่
มันถือฝนซื้อ
พี่ ดอกนึง
อันนี้มันถือฝนซื้อพอนึก
มันถือฝนซื่อเนาะ
พอดึงดึงนี่แหละ
พูนดอกหนึ่ง พูน ข่อยเอากระตาตั้งไว้อยู่พุ่น โอ้ ต้องเอากระตาตั้งไม้ไว้เด้อก็สัตว์เหลียวบ่เห็นมันดอกน้อยเนาะนี่มันกลมๆโอ้ยบุป่าบุดงดอกบัดนี้ ดอก ดอกเห็ดน่ะเหลืองเต็ม กระตาอยู่บัดนี้ได้ส่ำนี้ก็พอได้กินแล้วเด้นี่ พุ่น มันมันเคยออกอยู่สวนใดมันก็ออกอยู่สวนนั่นเด้ เนี่ยมันจะเกิดอยู่น้ำใต้ต้นนั้นน้อยๆนี่ล่ะจ้านี่ มองเป็นแปลนนี่ก็ออกเด้อ เอ้า
ไป
คนมาเก็บด้วย นั่นน่ะแม่นอีหลีเสียงคน เหยียบ เพิ่นเหยียบอยู่รอก้นกระตา อยู่รอก้นกระตาน่ะ ไหนเบิ่งไข่มันนี่มีแต่ไข่งามๆเด้อ
ขึ้นมาเบิ่ง
อืมเสียงคนเขามาเก็บคือกันเพิ่นก็นึกว่าคนบ่มีคนเขามาเก็บเด้นี่ นี่ แม่นบ่เหลืองๆนี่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  นี่นี่เข้ามาอีก
ไหน
นั่นเหยียบ อยู่ใต้ไม้เออ เลี้ยงเอาเปาะเอแปะอยู่เด้พี่น้องหลายหลายๆกันยังว่า แต่ว่ามันเกิดมันก็เกิดเป็นจุ่มเด้อันนี้ก็ถือว่าหลายกว่าสุเทียเนาะปกติเนี่ย ย่างหายากเห็ดอันชนิดนี้นะ ดอกมันถือฝนมันเลยเป็นสีซ้ำ
คำบ่เป็นหยังมันแก่นดี
อืม มันแก่นอยู่มันบ่ได้เน่า
มันเผา
มันบ่ได้เฒ่านะบ่ได้ดอกมันบ่ได้แก่ ข้อยได้ยินเจ้าว่ากับผู้ใดสองคน ติ เอ้ยข้อยก็ว่าได้ยินเสียงคนคนเว้าอยู่ข้อยว่าเสียง บ่ได้อยู่ติ
ไม่ใช่เรื่องเลี้ยงไง
เท่านั้น พูดตัวหน้าแม่นบ่
เจ้าสองคนล่ะ
หัวตะมามื้อนี้ล่ะ
ใช่
หัวก็ได้ยินมื้อนี้ล่ะ
แต่ได้ยินเขาเจ้าว่าเฮ็ดปวกออกติ
เจ้าก็ว่า
ใส่ให้ข่อยซ่องกระต่ายตัวเนี้ย
บ่มีดอกเฮ็ดปวกเดี๋ยวมาส่อง
เฮ็ดหยังก็ซ่องได้ตัว ใส่เบิ่ง โอ้
องค์ดำ
องค์ดำ เฮ็ดดำข่อยพ่อดอกหนึงอยู่คือกัน เฮ็ดดำสิไปมุมใดล่ะบัดนี้ เอาหน่อยเฮาจะไปทางไหน นี่น่ะเขาว่ามันเฮ็ดปลาล่ะนี่จักว่าแม่นบ่แม่นนี่ นี่เอาบ่เนี่ย เก็บเห็ดปลาให้เพิ่นก่อนใส่ของเจ้าใดเอาทางพุ่นมีเห็ดเพิ่งจีบติ
บ่มัน
ไป อ๋อ แม่นบ่เห็ดปลาบ่
อันนี้เห็ดปลาผูเขาเอิ้น
ติกินได้อยู่แม่นบ่
กินได้
อ๋อ
เห็ดปลาผู
เห็ดเพิ่งจอกดอกนึง เขาเจ้าก็ได้หลายอยู่นี่เนาะก็ได้พอปนเขาเจ้าอยู่เห็ดเผิง เห็ดเผิงเห็ดอัน เผิงด่างแห
ถ้วยมันจั่งค่อยคุ้มอืม แบบนั้นมันจั่งค่อยสิได้หลาย
ได้อันเห็ดเหลืองน้อยๆ เอาบ่ เอาอยู่บ่อน
อืม อืม
อ่อน ได้แคบหมูก็ขนมเส้น ขนมเส้นโลนึง ขนมเส้นจักบาทป้าตัวนี้
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า
อันยี่สิบเป็นสี่สิบห้า วันนี้นักเรียนไปโรงเรียนป่ะเจ้า
ไปอยู่
วันนี้สิพัดเสร็จเสร็จให้กิน
อ๋อมักที่ดอกกันเส้นๆนั่น ได้ขนมเส้นกับแคบหมูสิไปตำใส่บักฮุง โอ้ยเบิ่งแหน่
มาเถอะมาเถอะ
ป้าไทยเจ้าติดไปนำได้บ่
ได้
จ้า
ให้ออกน้ำแน่
จ้า <laughs> ต้องขออนุญาตก่อน
อ่าค่ะสี่สิบห้าบาทค่ะ
สี่สิบห้า ว่ามันลืมเงินมานำ จะไปกินกับตำบักหุ่งกับหนึ่งเห็ด
อืม
ได้เห็ดอันนั้นไหมเห็ดเหลืองๆเห็ดหามฟ้านแหมมาไหมติดเหลียง มาหอดบ้านน่ะก็ได้ซ้ำนี่นะ เขาเจ้าว่าอั่น ไปพ้ออั่นป้าสมกับป้ามุก อยู่โคกเพิ่นได้แต่เห็ดอันนี้ล่ะแม่ เห็ดอิหยังก็ฮึดำๆแหมเห็ดผึ้งดำ
เฮ็ดผงข้ามนี่เฮ็ดผง
อืม
ตับงัวนี่ตับกล้วยนี่
แต่ว่ามันขมเด้นี่เห็ดผึ้งอันนี้
เฮ็ดผงแง่ล่ะเขาก็เอิ้นเฮ็ดผง
แต่ตัวนี้แซ่บนี่เห็ดอันหำฟ้านนี่ เอาหนึ่งเอาปิ้งกินก็แซ่บนี่ป่นก็แซ่บเด้อันนี้ พ่อมันเน่าตั้งหลายดอกอันนี้ก็เกือบแล้วเด้นี่เกือบเน่าแล้วนี่
มันเกิดเป็นหมู่ดิเฮ็ดอันนี้
เป็นหมู่แล้วนี่พ่อเป็นหมู่เป็นหมู่เลย
อีหอมเนี่ยมามีแต่ที่เฮ็ดตะโล
อยู่ไส
บันตุม
แต่หึง
บักบักบ้านมีเรื่องงามๆเรื่องบอกฟังบอกผู้ เป็นหมู่เป็นหมู่อยู่บอกผู้ว่า
อืม เออแม่นอีหลีน่ะ
เอาไกลไปเลยโอ้ยใกล้ๆนี่
ก็บ่ไกลนี่เราโรงเรียนเขานี่ล่ะ
ก็ไผ่
อืม
หลายคือหยังนี่มันว่า ดอกงามสำนะเขาก้อยกินเหมือนว่าน
เห็ดตาโลเขาจะไปเก็บได้
แต่ดอกดอกงามคือหยังมีแต่ดอกขาวๆงาม อันนี้มันเฮ็ด เขาต้มมันออกอยู่ดอกคันเราต้มมันออกอันดอกแก่นี่
อืมถ้าต้มแล้วจั่งบีบออกอีก ล้างออกแล้วมันก็
จะไปต้ม ลวกเอาไปนี่ นี่กำลังสิออกนี่ นี่เราก็ออกดอกหนาสำนะนี่
เกิดนำต้นไม้
กดเบรกแอร์ โอ้ยเห็ด
เห็ดน้ำฟ้าน
เห็ดทำฟ้าน บ่บานกะเฒ่า เห็นบ่บ่บานกะเฒ่านี่เห็นบ่
ป่นได้อยู่นี่ ปาดเป็นเปียงเป็นเปียง
โคกเขาพุ่น ไปลงเก็บโลดมื้ออื่น
ล้างแล้วก็ได้ส่ำนี้แหละจ้ะพี่น้อง